เอาละขอสวัสดีเหล่า channel ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผม Star Zea Channal แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Pokemon Blaze Black สอง Redux กันนั่นเอง ซึ่งในเป็น part ที่ น่าจะสามแล้วหรือเปล่านะ part นี้เป็น part ที่สามเนาะซึ่ง ก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเนี่ยผมก็ได้ไปฟาร์มเวลมันนิดหนึ่งนะ ก็ ฟาร์มทุกตัวแหละที่ผมเล่นอยู่นะ ก็จะมีเนี่ย พิกไนท์ผมก็ฟาร์มมาให้เป็นเลเวลยี่สิบห้าทุกตัวผมฟาร์มเป็นเลเวลยี่สิบห้าหมดนั่นแหละเออก็เทพิกนะพอได้เลเวลยี่สิบห้าผมก็ได้ท่า Bulldoze มาซึ่งเป็นท่าเนี้ยจะได้ใช้บ่อยอ่ะใช่เพราะว่า Bulldoze เนี่ยเป็นท่าโจมตีธาตุดินที่ชนะยิมนี้ด้วยแถมยังมีความสามารถในการลด speed ซึ่งแล้วก็มีท่า Flame Charge ที่ buff speed ตัวเองได้ด้วยเรียกได้ว่าเร็วสุดๆไปเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ ไอ้ ability Sheer Force นี่มันจะบอกว่าถ้าจะไม่มีเอฟเฟกต์แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็น damage แทนใช่ไหมก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะผมกดท่าไฟไปซึ่งท่าไฟจะมีโอกาสติดไฟไหม้ใช่ไหม แต่ว่าไอ้ ability Sheer Force เนี่ยทำให้เอาสถานะออก แต่ว่าเพิ่ม damage ผมเลยคิดว่ามันจะ Bulldoze มันจะเปลือกบวกได้ใช่ไหม ถ้า Bulldoze มันยังกดแล้วมันยังลด speed อยู่ก็ถือว่าดี ใช่ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจ ability Sheer Force ผมก็อธิบายไปแล้วแต่ถ้าให้อธิบายเข้าใจง่ายๆก็คือมันจะเอาพวกสถานะออกสมมตินั่นแหละอย่างผมอธิบายไปผมไม่อธิบายซ้ำหรอก แต่มันก็น่าจะลด speed อยู่นะมั้งเพราะ Flame Charge ยัง buff speed เลยใช่ไหม ส่วนลูคาริโอก็เหมือนเดิมไม่มีท่าอะไรเพิ่มมากมายนอกจากท่า Crush ที่ได้มาตอนเลเวลยี่สิบกว่า เฮ้ยผมยังขัดใจกับนิสัยของมันเลยเลย เอออ่ะแล้วก็เนี่ยครับ ฟิชิดานี้นะผมก็ทำการฟาร์มเองมาแล้วก็ได้ Sludge Bomb แล้วก็เรียน Rock Smash ให้ด้วยนะ เออแล้วก็เกมนี้ครับ เอช เอ็ม สามารถลบได้นะใช่ ซึ่งถ้าถามว่าผมฟาร์มยังไงมันขึ้นไวนะแป๊บหนึ่ง ต้องวิ่งหาแถวนี้เอา ต้องวิ่งให้มันเจอมอนเนี่ยรอบหนึ่ง <coughs> อ่ะพอคุณเจอมอนใช่ไหม ไม่ต้องตีก็ได้คือแบบเจอแล้วก็วิ่งหนีเลยแล้วก็รอแป๊บหนึ่ง นี่นี่เห็นพุ่มขยับมีไหมเนี่ยผมฟังพวกพุ่มขยับไปเลยเว้ยพวกพุ่มขยะนี่ครับมันจะได้ตัวนี้นะเป็น โอดิโน่นะซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมัน drop อี พี เยอะมากแล้วธาตุที่แพ้มันเป็นธาตุอ่าไม่เป็น normal fairy ถ้าไม่กดธาตุต่อสู้ใส่ไปก็เป็นธาตุเหล็กธาตุพิษอะไรเงี้ยเออ ทำให้เวลาที่ผมจะมาฟาร์มนะผมก็ไล่เนี่ย Rock Smash ใส่หัวเรียงตัวได้ อี พี ตัวละเจ็ดร้อยอ่ะ ตีสองตัวคือ level up แล้วอ่ะ ผมก็เลยเนี่ยแหละเอาไอวีซอเนี่ยแหละมาสแปมท่าพิษใส่ตอนแรกมันจะเป็น ท่าอะไรวะตอนแรกเนี่ยเป็น ท่าพิษอีกท่าหนึ่งเนี่ยแต่ตอนนี้มันฟาร์มจะได้ Sludge แล้วอ่ะเออ นี่เราฟาร์มง่ายมากเลยอ่ะเพราะว่ามัน drop อี พี อย่างเยอะและแบบ มันบางเวทด้วยไงโดนตีแป๊บก็ตายแล้ว ซึ่งถ้าถามว่า part ที่แล้วซึ่งถ้าคุณยังไม่ดู part ที่แล้วคุณก็จะไม่รู้ว่าทำไมผมถึงมี starter สองตัว ไอไอวีซอเนี่ยมันได้จากตรงนี้นะครับนะ ใช่คนเนี้ยเขาจาก starter ของคันโตนะจากแค่ร่างแรก ก็ไปรับได้ฟรีๆเลยอะฟรีๆเลย มา ได้เวลาสู้กับยิมพิษแล้ว ซึ่ง เราก็น่าจะเอาเอมโบขึ้นแหละ มาครับเอาน้ำเปล่า Fresh Water มา มา ซึ่งยิมนี้นะ <coughs> เราต้องสู้กับลูกยิมให้หมดก่อนถึงจะสู้กับหัวหน้ายิมได้เหมือนกับ ยิมแรกแหละโอเคงั้นมาเลยสู้คนไหนก่อนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นพี่โรนหรือเป็นผู้หญิงก่อนก็ได้ มา ยังไงยิมนี้ก็น่าชิวนะเพราะเรามีธาตุดิน เนี่ยไล่บูโรสเรียงตัวไปเลย ตัวนี้หนาหน่อยก็บูโรสไปสองรอบอ่ะ เออ เนี่ยชิวๆครับไม่ต้องทำอะไรมาก ไล่บูโรสไปเลย ถึงแม้ว่าหมูเราอาจจะช้าไปนิดนึงเพราะว่า ability มันลด speed ใช่ไหม หรือเปล่าวะ ลืมแป๊บหนึ่งนะดูกัน เช็ค stat เอามาดูไม่ได้เอ้ยช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร บูโดสไป ผมอุตส่าห์ไปฟาร์มเวลมาตั้งเยอะตั้งยี่สิบหกเวลอ่ะตัวยี่สิบห้า มา คนนี้เป็นลูกยิมคนหนึ่งไม่น่ายากซูแบทมา Flame Charge อะไรกัน อืมเป็นไงพุ่งชนไปทีเดียว Flame Charge เลือดแตก บูดิวอ๋อไอตัวนี้ บูโดสทำไมไม่กด Flame Charge วะเออลืมลืมลืม ไม่เป็นไร นิโดริโน่ แตกชิวๆ มา ตัวต่อมา ถึงว่ายิมแล้วไม่ต้อง save ไป วันนี้ยิมร็อกซี่ Let's Battle ครับ เดี๋ยวผมต้องเอารถ speed ออกแป๊บนึงจะได้ไปทำปก ใช่เพราะว่า part ที่แล้วคือผมต้องไปหารูปมาแปะ ซึ่งไม่รู้ดิผมอาจจะทำแบบเดิมก็ได้มั้ง มาแล้วก็เร่ง speed ขึ้นมาเดิม มาเปิดมาตอนแรกก็ น้องขยะบลูรถไปเลย ตัวที่สอง ไอ้นี่มัน Levitate หรือเปล่านี่ Levitate ปะ ผมไม่แน่ใจ Flame Charge ไปก่อนแล้วกัน Psybeam มี Psybeam หรอวะ คือจริงมันจะมี นั่นแหละเราให้เราจับนะตรงถนนหมายเลขสองมั้ง ใช่แต่ว่าผมไม่จับหรอกผมเบื่อผมเล่นบ่อยแล้วอะ ไอ้นี่ต่อสู้ Fake Out อะเฮ้ยบลูรถไปเลยระบับ speed ไปได้ถ้า Flame Charge สิ โอเค จี จี ซี มากครับเรียกได้ว่าผมแน่ฟาร์มไม่เยอะเกินด้วยแหละ ไอตัวนี้แมลงพิษนะ Flame Charge เลย เรียบร้อย <laughs> ทุกวันนี้ เค โอ เลยระบับ speed มาด้วยไงเออมันเร็วๆทีนี้ ตามเราไม่ทันแล้วเราก็แบบ Flame Charge อ่า Flame Charge นี่นะเป็นการกิ้งอ่ะกิ้ง กิ้งจุดไฟแล้วก็กิ้งใส่อ่ะเออดูทรงละ โอเค level cap ขึ้นเป็นสามสิบแล้วก็ได้ท่า Venoshock มาด้วย ถ้าจำไม่ผิดเออผมน่าจะได้ท่า Venoshock มั้งตอนแรกอ่ะโบบาซออ่ะ ใช่ไหม damage หกสิบห้าป่ะเออจริงด้วยแสดงว่าถ้าไม่ผิดน่าเป็นท่า Venoshock ที่ผมได้ตอนแรก แล้วก็ level up ก็เรียนท่านั้นได้ Sludge ผมเรียนท่า Sludge แทนเพราะมันแรงกว่า มาเรียกว่าชนะหัวหน้ายิมมาได้แบบชิวๆแล้วก็จะทำให้เราต้องไปเดินในเรื่องของฝั่งตัวร้ายนะ นี่เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกมั้งฝั่งตัวร้ายจะไม่ผิด อ่าแก๊งตัวร้ายของภาคนี้ที่ไม่ผิดเนี่ยเป็นแก๊งพลาสมานะครับนะเราเอาดีขีดขึ้นดีกว่า อ่ะมาฟาร์มเวลหน่อยเองเนี่ย <coughs> ฟาร์มค่าความสนิทดิ มา ไม่ต้องต้องเรียกว่าการปรากฏตัวครั้งที่สองใช่ไหมเพราะถ้าจะไม่ผิดครั้งแรกนี่เป็นในฟาร์มอ่ะเออ มาเลยใครกลัว กีกี้จังพลาสมาทำอะไรเราไม่ได้แล้วโอ้โหพกมาสี่ตัวเลยพกมาอะไรขนาดนั้นวะ เป็น battle เลย อืม ไอ้นี่น่าจะธาตุมืดจะไม่ผิด แล้วก็ Flame Charge ใส่นี่ไปแล้วกัน โอเคเรียบร้อยโอ้โหเลเวลต่างกันขนาดนี้จะอะไรไปสู้นาทีเขียนเลเวล up เลย เฮ้ย Aura Sphere เยี่ยมท่านี้ครับมันรุนแรง damage เก้าสิบ special ด้วยเป็นท่าประจำตัว ของลูคาริโอเลยมั้ง แล้วก็เอโร่อ่ะนี่เป็นท่าประจำตัวถ้าไม่ผิดเพราะรู้สึกว่าไม่น่ามีตัวอื่นเล่นได้หมดเลย ไม่น่ามีตัวไหนเล่นได้ท่าเนี้ย มาบัตตาฟูรี่แล้วก็ บีดู ตีไม่เข้าสักตัวงั้นกัดไปก่อนแล้วก็ไอ้นี่ก็ Flame Charge ใส่ไว้ให้เร็วกว่า โอ้ซิเวอร์วิน อืมนี่ขนาด buff speed ยังช้ากว่าวะ อ่ะแล้วก็กัดจบเลย Flame Charge ด้วย ยังเร็วกว่ามันเดิมอ่ะไอ้ที่แสดงว่าหมูมันช้าจริงๆใช่ไหมเนี่ย ขนาด buff speed ไปได้ยังเร็วไม่กว่าไม่เท่าอ่ะเอ้ยอีโวแล้ว คือผมต้องบอกก่อนนะว่าก่อนหน้านี้ ก่อนนี้มันจะเลเวลยี่สิบห้าผมไปไล่ตีมอนกากๆเพื่อเก็บค่าความสนิทไปเยอะมาก คือ emulator เนี้ยมันสามารถปรับ speed ได้ถึงคูณห้าห้าร้อยเว้ยผมก็เลยปรับคูณห้าร้อยไปคูณห้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็แบบไล่ตีมอนเรียงตัวแบบรวดเร็วอ่ะ คือแบบเปิดมา spam Vacuum Wave spam Bite อ่ะเออนั่นแหละ แล้วตอนนี้มันจะ evolution แล้วไปเลย ถือว่าเร็วมากครับเร็วยี่สิบหกได้ลูคาริโอ โปเกมอนนั่งสุดยอดมาแล้ว นี่ ลูคาริโอ เยี่ยม เดี๋ยวท่าเหล็กดีๆอ่ะอยากได้นั่นนะท่าเหล็กดีๆคือ Iron Head อ่ะ น่าดีสุดละ ในคอมพี่ส่วนตัว ผมเอาเสียงลงตอนไหนเนี่ย แล้วก็ได้นี้ด้วย เอช เอ็ม ศูนย์หนึ่ง ถ้าขาดเองแต่ว่าผมได้ เอช เอ็ม Rock Smash มาก่อนอีกได้ตอนไหนยังไม่เลยลืมไปแล้ว <coughs> มันต้องมีคนเรียนหรือเปล่า เอ๊ะ Rock Smash ไม่ใช่ไม่ใช่ เอช เอ็ม วะ เอ้า แล้วถ้าคัดธาตุพืชวัด <laughs> พืชกายภาพโอ้โหมันปรับใครเลยวะ เอ่อคือจริงด้านล่างมันจะมีมอนสายฟ้าให้จับนะแต่ผมว่าไม่น่ามีตัวแรงกิ่งหรือเปล่าผมขอเดินไปดูแป๊บนึง เอาท้าสวยน้อง มาเลย จะเอาอะไรมาสู้กับลูคาริโอของพี่ โอ้แค่แมนกี้ธรรมดา รับไป Aura Sphere ปล่อยเอ่อขึ้นพลัง อะไรเชลลอสโอ้กระจอก แล้วก็ไอ้โลคาริโอเนี่ยไอ้ท่า Aura Sphere นะ เป็น ulti ในเกมโปเกมอนยูไนเลยนะเว้ยเออแสดงว่าท่าต้องดีมากๆให้ Intimidate ไปเลยไม่ส่งผลอะไรละเราตี special สปินน่ารักเหรอเป็นแมลงแล้วกัดเลยโหมีท่า priority ด้วยเมื่อกี้ มาโอ้โหอะไรวะเนี่ยมันผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเดินอย่างนี้นะผมว่าเทรนเนอร์มันน่าจะน้อยกว่านี้ไม่ใช่วะมันเยอะแปลกๆผมว่ามันเยอะไปหรือคิดเองก็ไม่รู้อะอ่ะกดท่า priority เก็บไปเชียวชาเมลอนชาเมนเดอร์เลเวลสิบห้าด้วยซ้ำไปโอ้โหผมว่าผมน่าจะฟาร์มเยอะไปแหละตีไม่ถึงหนึ่งทีซ้ำอ่ะเฮ้ย Bone Rush มาแล้วท่าดินสุดโหดตีสองรอบ damage ยี่ห้าสองถึงห้าเหรอไม่ใช่สองรอบเหรอถ้าเป็นสองรอบไม่เป็น Bone Club หรือเปล่าจำไม่ได้แต่ว่า Bone Rush นี่มันตีสองถึงห้ารอบเพราะฉะนั้นแทนวอลคัมเวฟเลยใช่น่าจะดีกว่าเฮ้ยนี่ปิกาชูมาได้ลองท่าพอดีมา Bone Rush นี่ไงถ้าจะไม่ผิด Bone Rush ก็เป็นหนึ่งท่าที่โผล่ในโปเกมอนยูไนด้วยอืม <laughs> เนี่ยแหละผมเล่นโปเกมอนยูไนเยอะเว้ยเออต้องยอมรับเลย เฮ้ <coughs> ยโปเกมอนในพุ่มดูซิตัวไหนวิบอลดัมเหรอแต่ว่าเหล็กมันซ้ำนะดิผมไม่เอาแล้วนะเออแล้วผมเคยเจอไอ้นั่นนะเว้ยไอ้เดกอนไนท์อ่ะตกปลาเจออะคือกำลังฟาร์มเวลพุจิดานะไอ้ดีแล้วตกปลาเจอคือตอนแรกผมยังไม่ได้ตีกับไอ้เนี่ยเว้ยผมลองตกปลาเพื่อที่จะฟาร์มเวลฟุชิบานะก่อนอ่ะแล้วแบบบังเอิญไปตกปลาเจอเอ๊ะมันจะไม่เจอธาตุอ่าสายฟ้าเลยจริงนี่ตัวไหนก็ได้ที่เป็นธาตุสายฟ้าผมว่าตัวยกไว้ในนี่มันบางเกินแล้วมันก็เป็นธาตุเดียวมันธาตุเดียวผมไม่ค่อยชอบเว้ยเวลาจัดทีมมันรู้สึกไม่ค่อยสนุกอะอืมไอ้นี่ผมก็ชอบนะอ่าไอ้มันชื่อว่าอะไรผมลืมวะไอ้เนี่ยแหละผมเคยจำชื่อมันได้อยู่แต่ว่าลืมไปแล้วอะผมชอบเพราะมันแบบมีความเป็นซามูไรอะเหมือนกับไกโม่อะแล้วแบบอีโวไปนี่แบบโคตรเท่อะแล้วแบบมันไม่ยอมยืนสู้นะมันต้องนั่งสู้เลยอะเอออ่าไอ้นี่เหรออีซิคิดเหรอผมมันมันต้องมีไอ้นั่นไอ้ปลั๊กไฟอะแล้วต้องมีปลั๊กไฟสีเหลืองอะแล้วก็ต้อง trade ด้วยซึ่งให้ trade กับใครอะมีเพื่อน trade อะผมเล่นคนเดียว เอออ่ะเดี๋ยวเราฮิวแล้วก็ ไป คือเมื่อกี้นะเว้ยเราเพิ่งสู้แก๊งตัวร้ายไปใช่ไหมเดี๋ยวกลับเข้าเรื่องแป๊บหนึ่งนะ ก็น่าจะจบคลิปตอนสู้ไม่ไม่มันเพิ่งสิบสองนาทีเองเดี๋ยวต่อยาวแล้วกันนะอืม เมื่อกี้ใช่ไหมเราสู้กับแก๊งตัวร้ายเสร็จเนาะจะไม่แก๊งตัวร้ายมันหนีเราใช่แบบกลัวแล้วพี่อย่าจำเลย อ่าเนี่ยแหละตรงนี้แหละที่ผมตกได้น่ะตกได้ไดกอนเนียไดกอนไนท์อ่ะร่างร่างแรกอ่ะร่างแรกของไคริวอ่ะเออ ซึ่งถ้าไม่ใช่ไหมเราไปตีแก๊งตัวร้ายใช่ไหมมันก็จะหนีนี่ผมพูดวนไปวนมาแล้ว มันก็จะหนีครับหนีมาตรงนี้เองทำให้เรามาไล่สู้ มา เหลือเองคนเดียวเนี่ย โหแล้วโปเกมอนคือแบบ น่าสงสาร ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าน่าสงสาร โห ability yummy วะ ability mummy ดิพูดผิด yummy อร่อยแล้วไม่ใช่แล้วก็ว่าแล้วแปลกๆวะ นี่ไม่เดียดไปเลยน้อง Aura Sphere เอาจริงมึงควรกด Bone Club มากกว่าไม่เป็นไร ซูแบทงั้นเหรอกัดเลย โอเคชิวๆ เดี๋ยวถ้าได้ Zen Headbutt ด้วยนี่จะโกงกว่านี้อีก Zen Headbutt เป็นหนึ่งในท่าพลังจิตที่ผมว่ามันดีสุดแล้ว ใช่เป็นท่าพลังจิตสายกายภาพ แล้วคือพวกมันสายกายภาพส่วนใหญ่ก็จะมักจะแพ้ ไม่ดีก็มักจะเรียนท่านี้ได้ด้วยทำให้มันเก่ง เออ Zen Headbutt เนี่ย ลำโพงมันช็อตหรือเปล่าวะ หรือผมคิดไปเอง ได้เสียงจี๊ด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 เนี่ย โอเคไม่จะหายหรือเปล่า ไม่รู้ดิ เอาเสียงลงหน่อยแล้วกันนะ ผมจำไม่เห็นได้เลยว่ามีคนเมื่อกี้มาชวนเราคุยด้วยเล่นเล่นมาตั้งหลายรอบพักเนี่ยไม่เห็นจำได้ว่าไอ้หัวสีฟ้ามาชวนเราคุย ตรงเนี้ยคือผมเล่นไปหลายรอบมากเลยนะเว้ยภาคเนี้ย เอ้ยเสียงมันชัดจริงๆว่ะ ต้องแก้ยังไงวะ เออ ไม่ดีอ่ะปล่อยปล่อยไปก่อนแล้วกันนะ มาซึ่งเฮ้ยนี่หัวหน้ายิมท่าต่อสู้ไม่ใช่เหรอ ท้าได้ไหมไม่ได้ ไม่เป็นไร อันนี้เป็นหัวหน้ายิมท่าต่อสู้จากเจนสามมันจะไม่ผิด อืม มา เดี๋ยวนะผมต้องไปไหนอีกหรือเปล่าวะลืม ถ้าจะไม่ผิดนะต้องมาทำไอ้ตรงนี้หรือเปล่านี่ตรงเนี้ย ต้องมาทำไอ้แสดงอ่ะ ใช่ ฮะ battle เหรอ เดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่าเห็นมีเลย <laughs> เฮ้ยมาไงวะผมจำไม่เห็นได้เลยว่าต้อง battle ด้วยแต่จะเอาอะไรมาสู้อ่ะผมเลือกยี่สิบเจ็ดเนี่ย ผมกลับมีดิเคดสุดโหด นี่ไล่ Aura Sphere เองตัวไปเลย เอ๊ะ เสียงเป็นไรวะ ลำโพงน่าช็อตหรือเปล่าวะเนี่ย คือมันได้ยินเสียงจี๊ดจี๊ดตลอดนะงั้นเอาเสียงประมาณนี้มันไม่ได้ยิน พูดง่ายคือถ้าผมเอาเสียงประมาณนี้เสียงจี๊ดจี๊ดมันจะโดนเสียงเพลงเกมไอ้นี่ไป เอาเขาติดแซด โหแล้วบูโดใส่ ไม่เป็นไร ไม่น่าช้าเท่าไหร่ ใครให้ติด Sash อย่าติด Sash เออติด Focus Sash ทำไม ไม่ใช่ติด Focus Sash ดิมันเรียกว่าอะไรวะ ลืม Focus Sash มันนี่ไม่ใช่วะ เออเนี่ย Focus Sash หรือเปล่าวะจำไม่ได้เหมือนกันวะไอเทมโปเกมอนผมลืมไปแล้วอะ ตั้งแต่เล่น Redux ไปก็ลืมไปเลยว่าไอเทมแต่ละอันมันทำอะไรได้อะ อือ เอ้านี่เราไม่ต้องแสดงแสดงอ่ะเพราะผมจะไม่ผิดนะ ถ้าจะไม่ผิดไอคนหัวสีฟ้าเมื่อกี้มันจะเป็นคนที่มาสู้กับเราตอนแสดงใช่แสดงริโร่แหละ แต่ดูเหมือนว่าไม่ได้แสดงก็ช่างมัน แสดงว่าเขาให้ปรับในเรื่องหรือเปล่าเอาส่วนที่ไม่จำเป็นออกไป ใช่หรือเปล่า ไหนดูสิไปคุยดิถ้าไปเมืองใหม่ได้เลยก็แสดงว่าเขาได้ตัดเรื่องส่วนนั้นออก อ่ะนี่ไงได้แล้ว เออคือจริงด้วยเขาได้ตัดในเรื่องส่วนนั้นออกนะ ถือว่าดี ใช่ อันนี้คือเสียงน้ำนะไม่ใช่เสียงลำโพงช็อตนะ ถือว่าดีที่เขาตัดเรื่องส่วนนั้นออกว่าส่วนตัวคือผมว่ามันค่อนข้างเสียเวลาเลยที่เราแบบต้องไปแสดงแสดงอะไรสักอย่างโอ้โห มาแล้วเราก็มาถึงเมืองใหญ่นะครับนะเมืองนี้ชื่อว่าเมืองอะไรผมลืมไปแล้ว แป๊บนึงมี map ไหมเนี่ย อ่ะ Lucky Punch อันนี้มัน buff อะไรวะ เออแล้วเราก็เอาไอ้นั่นออกให้มันดีกว่านะเพราะว่า มันอีโวแล้วไม่ต้องใช้แล้วไอ้กระดิ่งอ่ะ มีอะไรบ้าง อืม Ice Never Mind Lucky Punch อืมถ้าที่ผมอ่านอันนี้น่าจะบอกว่าบอกอัตรา critical หรือเปล่า แล้วก็น่าจะบอกให้กับโปเกมอนบางตัวได้ไหมไอ้แชนซี่นี่มันให้เป็นชื่อโปเกมอนหรือเปล่าวะ ไม่ไม่รู้อะถือไปก่อนแล้วกันนะมันไม่มีอะไรให้ถือแล้วอะ เอาไป อืมมีอะไรอีกไหม ไอซิกสคราฟนี่เราก็มีท่า normal ให้มันใช้ด้วย ไอ้ความจริงมันจะมีท่า return ที่มันทำ damage ตามค่าความสนิทนะ ถ้าเล่น Black สองไว้สองแบบไม่ได้รีเมคอะไม่ได้เป็น ROM hack อะแต่ว่าอันนี้คือเขาไม่ให้อะ อืม ไม่เป็นไรช่างมือ ส่วนไอ้ท่า Cut นี่ผมยังไม่ให้เรียนแล้วกันนะ ถ้ามันไม่ได้ cut อะไรผมก็ยังไม่ให้มันเรียนหรอก มันเปลืองท่าเฉยอะมันเป็นท่ากายภาพด้วย เฮ้ย Lucky Egg ของดีเอาไว้ฟาร์มเวลได้ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวขึ้นเลยแล้วกันนะเอาหมูขึ้นมาเพราะว่า หมูมันต้องสู้กับยิมแมลงไงเออต้องฟาร์มเวลไว้รอ ซึ่งเอาจริงเรามาเมืองนี้นะเรายังสู้ยิมไม่ได้นะเราต้องไปทำ อ่าต้องไปทำเนื้อเรื่องก่อนใช่มันจะมีเขาต้องเรียกว่าอะไรวะ มุดท่อหรือเปล่าวะ หรือเมืองใต้ดินหรือว่าอะไร อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไร ลองมาคุยเล่นเฉย คือมันจะมีตรงฝั่งขวานะเราต้องมาฝั่งขวาเพื่อเดินในเรื่องต่อก่อน เพื่อเดินเลยแป๊บนึงเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเราต้องอ่าเข้าไปด้านใต้เอ๊ะทำไมไปไม่ได้ อ๋อลืมไป ต้องไปคุยกับพนักยิมก่อนตรงยิมใช่ไหมแล้วมันก็จะคนที่เขาเฝ้าตรงนั้นหน้าเขาก็จะเดินออกไป เราค่อยเข้าไปข้างในนั้น นั่นแหละ อันนี้คือผมเดินคุยอยู่ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเล่นแป๊บหนึ่ง ยังไง part นี้เราก็ยังไม่สู้ยิมสองยิมอยู่แล้ว ผมไม่ได้รีบขนาดนั้นเว้ย เออ อ่า ตรงไหนวะที่เป็นตรงนั้นอะตรงตอกซอยเล็กๆอะซอยเล็กอะตรงนี้ป่ะ เนี่ยผมจำได้เขาจะให้อะไรสักอย่างเนี่ยเนี่ยให้ ที เอ็ม Flash ไหนดูสิ ผมรำคาญจริงๆว่ะแฟลชภาคนี้เขาไม่ได้เปลี่ยนเป็นธาตุสายฟ้าวะคือแฟลชบางภาคเว้ยเขาจะเปลี่ยนธาตุแฟลชเป็นธาตุสายฟ้าเว้ย เออ อ่า ผมจำได้ว่าจะมีคนหนึ่งในนี้ที่เขาแจกบอนซาเตอร์ หรือผมคิดไปเอง น่าจะคนละ ROM แหละ ใช่ไหม น่าจะคนละ ROM อันนั้นจะเป็นมูนแบ็กนะ มูนแบ็กสองผมเคยเล่นอยู่ หรือผมอาจจะจำผิดก็ได้ มา คนนี้ท้าสู้หรือเปล่าจะไม่ผิด นี่ไงจริงด้วยแต่ว่ายังไม่สู้ ผมบอกแล้ว ผมจะเก็บไว้คอนเทนต์ part หน้าเว้ย เออ งั้นเดี๋ยวผมไปแล้วกันนะ เอ๊ะหรือว่าคนนั้นวะ คนที่เขายืนอยู่ตรงนู้นน่ะหัวโล้นๆน่ะ ไปดูสิ ไม่น่าใช่ละ อืม <coughs> ลองคุยใหม่ดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ คิดเป่ง อ่า เดี๋ยวผมจะไปเดินเรื่องต่อเลยกันนะ ก็คือเราต้องมาตรงนี้ซอยของยิมนะ คือซอยซ้ายสุดนั่นเอง แล้วก็ ถ้าจะไม่ผิดต้องเดินมาคุยตรงนี้ คุยกับไอ้ลุงเนี่ย เออ แล้วก็หัวหน้ายิมก็จะเดินมา ไม่ใช่หัวหน้ายิมดิ คนนี้ไม่ใช่หัวหน้ายิม คนนี้ถ้าจะไม่ผิดน่าเป็น ผมสับสนว่าเป็นหัวหน้ายิมหรือแชมเปี้ยนเนี่ยแหละคนเนี้ยที่เป็นแชมเปี้ยนหรือเปล่าภาคแบ็คไวสอง แบ็คไวหนึ่งน่าเป็นแชมป์เอ้ยเป็นหัวหน้ายิม ใช่ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันดิ คือคนเนี้ยเว้ยถ้าเป็นแบ็คไวหนึ่งแบ็คไวสองเขาจะทำคนละหน้าที่กัน แต่ผมจำได้แน่ๆว่าแบ็คไวสองเขาจะไม่ผิดแน่เป็นหัวหน้ายิม เอ้ยไม่ใช่แบ็คไวสองแน่เป็น อ่า เป็นไอ้นะแบ็คไวสองแน่เป็นอะไรเพราะผมลืม เป็นแชมเปี้ยนเออเป็นแชมเปี้ยนผมลืมพูดพูดผิดโทษที เพราะว่าไอ้ภาคแบ็คไวสองเนี่ย ผู้ชายหัวสีขาวอะจะเป็นหัวหน้ายิมแทนเว้ย อืม ผมจำได้ว่าเขาแจกอะไรสักอย่างอย่างนี้ขอลองคุยแป๊บนึง อะไรอะ ใช่เปล่า หรือผมอาจจะจำผิดที่ น่าจำผิด อะไรอะ ปล่อยออกไป ไม่จะคุย ไม่ โอเคไปละ โอเค งั้นผมว่า part นี้ก็ยี่สิบนาทีแล้วนะ เพราะยังไงผมก็จะเหลือคอนเทนต์ไว้ part หน้า ใช่ กักคอนเทนต์เว้ย เดี๋ยวมันจบไวเกิน <laughs> เออ อ่ะเนี่ยเขาก็จะมาบอกว่าเจอกัน อ่าใน มันต้องเรียกว่าอะไรว่าท่อน้ำเหรอหรืออะไรอะ เมืองใต้ดินก็ไม่น่าใช่โอเคงั้นเดี๋ยวผมหิวแล้วก็ปิดคลิปเลยกัน งั้นเอาเป็นว่า part นี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับนะเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับนะ part หน้าก็น่าจะเป็น ตะลุยในเรื่องต่อแล้วก็สู้ยิมเลยมั้งถ้ามัน ถ้ามันไม่กินเวลามากก็น่าได้สู้ยิมเลยเนาะ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับนะบ๊ายบาย